ผม TC Channel นะครับ เราไปครับบ้านพี่แดง โอ้โห
มาเยี่ยมเลยครับมาเยี่ยมครับดูสวนยาง
พี่นาทีมีอะไรมาสัมภาษณ์พี่แดง
นะมาถึงบ้านพี่แดงทำอะไรกิน
โอ้โห พี่แดงทำกับข้าวกินเองเลยนะครับ
ข้าว
วันนี้
ป้าซอไม่อยู่นะคือประเด็นหลัก
ปลาซอมไม่อยู่
ใช่เลยป้าซออยู่ผมก็ไม่อย่างนี้หรอก
เมื่อผมก็ไม่ค่อยทำหรอกเพราะว่าป้าซอแกไม่อยู่ไง
กลับบ้านไง
เอาแล้วเพื่อนพี่แดงกลับแล้วเหรอ
ใคร
ไปแล้ว
ผมชอบใหม่พี่ต่อมาก
ก็
ฮะ
เลย
วันนั้นเพื่อนแกมาไง เพื่อนพี่แดงแกมา
มาคือเขามาดู
อืม
ว่า ที่นี่มันพอจะทำอะไรได้บ้างหรือเปล่ามาดูเที่ยวไปอ่ะเที่ยว
อืม
เอามาเที่ยวมาหากันมาเยี่ยมมาเยือนกัน
ไป มาเยี่ยมมาเยียนกัน
เพื่อนกัน
ป้ามาตั้งแต่สมัยทำงานด้วยกันอ่ะอยู่ใกล้ๆกัน
อืม ทำอะไรกินพี่แดง
มาหาพี่แดง แกงหน่อไม้
ผัดเปิดไป ตามภาษานึกเมนูอะไรก็ทำได้
ผัดกะเพรา ต้มยำ
น่าจะ
ไม่เคยผัด
ผัดนี่กับเครื่อง
อ๋อ
ใช่ ผัด
ก็จะมาคุยกับพี่แดงนะครับว่าพี่แดงไม่ตามลุงไปเหรอ
อ๋อ
คงไม่นะเพราะว่าเราสร้างตรงนี้ไปแล้วไง
อ๋อ
ถ้าเราไปอยู่ตรงนู้นมันก็คือ เราไอ้นี่ไง เรายังไม่รู้ว่าที่นู่นมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงเราจะตัดสินใจตูมเดียวไม่ใช่
อ๋อ ไม่ได้เพราะว่ามันใช้ทุนเยอะนะพี่แดงนะ
ถูก
อืม
มันใช้ทุนเยอะ
หมด5-6 แสนแล้วคิดดูเราจะไป5-6 แสนถ้าเกิดมีปัญหาอะไรอีกแหละใช่ไหมแล้วก็ตามไปอีกมันก็ไม่ใช่แล้วก็
อืม ตามไป เออ
ต่อไปก็คงจะเป็นขอทานไปเลยอ่ะ
<laughs>
ใช่ไหมมันหมดทุนแล้วก็ไปทำอะไรไม่ได้นะคนเรา
ครับ
อย่างก็อยู่ที่เงินนะเนาะอย่างว่า
มันต้องใช้เงินเนี่ยยาย
ถ้ามันมีเงินก็ไม่ได้ปัญหาไง
ครับ
ครับพี่แดงก็ยืนยันแล้วก็จะปักหลักอยู่นี่
เราไม่ได้มีทุนเยอะขนาดนั้น
อยู่กับผมนี่แหละจันทร์พฤหัสไปทำคลิปอยู่หน้าบ้านนี่แหละอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ใช่ไหม มันก็อยู่ที่นี่แหละผมก็ทำอยู่
อืม
เออ
อืมเปรี้ยว
ก็แยกไป
ศุกร์เสาร์ก็อยากจะไปเที่ยวก็ไปเที่ยวหา
ไปได้หมดแหละสมมติเราจะไปเที่ยวเราขับรถไป
ใช่ใช่ ใช่เอาไปเที่ยวกัน
อืม
ใช่ไหม
120 โลนะพี่ต่อนะ
100 กว่าโลแหละ
100กว่าโลครับ
120 โล230 โล
อยากจะไปไหนแล้วก็ไปใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่า
อันนี้มือปืนนะครับเนี่ยมือปืน
<laughs>
ไม่ใช่ว่าเราจะไปไหนแล้วก็
<laughs> ไปไหนไปด้วย
เมื่อคืนก็เจอเพื่อนอีก
ก็คือเจอเพื่อนเหรอพี่ต่อ
ก็
เอ้ยพี่แดง
ไม่ใช่ ก็ลากันไปแล้วตอนเช้าใช่ไหม
เออเออ
อืม
แกบอกแกจะไปมุกดาหารผมก็ว่าอย่างนั้น
อืมอืม
เออ
โอ้โอ้เดินทางปลอดภัยนะ หาฝันให้เจอผมก็ว่าอย่างเงี้ยเพราะแ
อืม
อืม
กเจ๊งมาจากไอ้นี่ไง เจ๊งมาจากไอ้ทำร้านอาหารกรุงเทพ
นี่ครับ ร้านอาหารอ๋อ
อืม
แกทำผับทำอะไรพวกนี้นะ
นี่ครับพี่แดงก็บอกยืนยันแล้วนะครับพี่แดงอยู่ตรงนี้ FC ใครจะมาก็ยังมาพักได้
ก็ได้
อืม
พี่แดงยังอยู่กกอก
เพราะว่า
ยังมาพักได้นะครับผม
เออ พี่แดงยังอยู่บ้านกกอกอยู่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับพี่แดงยืนยันแล้วนะครับว่า
ครับ อืม
นะครับใครที่พูดกันว่าใครมาไม่มีที่พักมาที่นี่ได้ครับนะครับที่พักที่นี่มี
มาที่นี่ได้
อืม
นะครับ
มันจะอาจจะมีคอนเทนต์หรือว่าตามลุงหรือว่าอะไรมา
อ่า ครับ แต่พี่แดงก็ยืนยัน
ก็อาจจะ ถ้าอยู่ไปนานๆใช่ไหมอาจจะเปลี่ยนภูมิทัศน์แถวนี้
ครับให้มันดูแบบ
ให้มันดูดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ปรับเปลี่ยนใหม่
ปรับเปลี่ยนใหม่แล้วก็ทำไป
อืม ใช่ครับ
เมื่อกี้ผมก็คุยนะตอนขึ้นไลฟ์ก็คุยกับ FC ว่า
ครับ
FC ก็ไอโซนที่จะแบ่งไป ลำที่นู่นล่ะก็ไปใช่ไหมล่ะก็ไปแต่ว่าผมก็อยากจะให้มีลำที่นี่บ้างผมว่างี้นะที่นี่ก็มีที่ลำกับตรงดานไอ้ปลูกหญ้าเนี่ยตรงนี้
อืม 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 ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะให้เด็กๆเนี่ยมันช่วยลำด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นรายได้ของเด็กใช่ไหมล่ะเราก็อยากจะเห็นตรงนี้
อืม ผม ขอแนะนำมันหน่อยได้ไหม
ฮะ
ทำไมพี่แดงไม่ติดป้ายเนอะ
อืม
ที่คนผ่านไปผ่านไปผ่านมาเขาไม่เห็น
ก็คือ
FC ทักผ่มมาหลายคนแล้ว
ไม ก็คือถ้าติดป้ายเนี่ยมันก็คือมันมีหลายอย่างถูกมันก็มีหลาย
เสียภาษี เสียภาษี
อืม
อย่างเนาะ
อ๋อ
เราก็เราไม่ติดแต่ว่าเราแค่โปรโมทนี่เขารู้กันทั่วหมดแล้ว
อืม
เขาก็รู้อยู่แล้ว
เออ
เออเขารู้หมดแล้วว่าเออเราอยู่ที่นี่อะถูกมากจะ FC จะรู้จักหมดแล้วก็เขาก็บอกต่อต่อต่อเพราะเราก็ไลฟ์กันประจำมันก็เห็นกันอยู่
อืม อืม เออเออ เออ
โปรโมทกันก็บ่อย
อืม
ในกระท่อมนี้เนาะทุกคนก็มาโปรโมทช่องใหญ่ๆเขาก็มาโปรโมท
เออ ครับ
เขาก็โอเคเขาก็รู้แต่ เราไม่ไปติดป้ายติดอะไรเนี่ยมันก็เราไม่อยากจะไปเกิดสร้างประเด็นสร้างอะไรใช่ไหมนะใช่ไหมล่ะ
ครับครับครับ ครับ
แล้วก็อยู่เงี้ยอ้าวถ้าเขาอยากมาตรวจก็มาเนี่ยมันมีเอกสารแล้ว
อืม ครับครับครับ
อืม
เอกสารแล้วก็ทำไว้หมดแล้วเนาะ
อืม
เคลียร์ไว้หมดแล้ว
นี่ครับ FC ครับเรา FC ไหนจะมาเที่ยวก็มาได้ครับพี่ต่อพี่แดงยังอยู่ที่นี่นะ
มา ได้
FC ครับ
อืม
อยู่ก็ไม่ได้ไป
ที่พักครับ
เบียร์ไทยยังอยู่ที่นี่
ไหนหรอก
บรรยากาศดีและกลางสวนยางนะ FC ครับนี่ครับ
ส่วน
แล้วตรง
มากก็จะมีแต่พวก FC
ครับ
นี่เขาไม่ได้มาบางทีเขาก็ไม่ได้มาหาลุงนะเขาก็มาอยากจะมาพักที่นี่จริงๆ
มาพักที่นี่เออ
ไม่ได้ไปแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนก็คือนั่งกินทำปาร์ตี้หรือว่า
เออ
ทำแคมปิ้งกินกันอย่างเงี้ย
เดี๋ยววันไหน
อืม
แค่เนี้ย
ยืมสถานที่หน่อย
ได้ไม่มี
ตรงนี้แหละ
อ๋อครับ
ปัญหา
ทำอะไรกินกันเพราะว่าผมชอบอย่างนี้นะผมเพิ่งเข้า
ดีครับดีดี
ผมชอบทำ
มาเนี่ยเพราะ
บรรยากาศบ้าน
แคมปิ้งแล้วมันก็
เออ
เย็นๆแล้วก็สงบ
เพราะว่า วันนั้นผมเห็นยายรองเข้ามาเออบรรยากาศมันดีเห็นยายรองเข้ามานั่ง
ใช่ไหม
ๆอืม
ไลฟ์สดตรงนี้บรรยากาศมันดีแล้วมันวิวมันได้ แล้วมันเงียบมันไม่
ก็นั่งเงียบไง
ครับ
วุ่นวายใครอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไม่วุ่นวาย
พี่เข้าใจปะ มันไม่อยู่ติดถนนอ่ะ
ไม่จุดเจ็ดแล้วก็จะ
อืม
ใคร
ไม่มีใครมาส่องเพราะว่าเราอยู่ในส่วนตัวของเราอยู่ข้างใน
ใช่ส่วนตัวของเราใช่
อืม
แค่นี้เอง
นี่ FC ใครจะมาพักผ่อนก็ยังมาได้ครับพี่แดงยืนยันแล้วพี่แดงยังอยู่ตรงนี้นะ FC ครับยังมีที่พักนะครับใครมาเที่ยวกกอก
ยังมีอยู่
ลุงก็อยู่ลุงก็ไปไปมามา FC ครับ
ใช่ใช่เขาก็จะไปที่นู่นตลอด
ลุงแกไม่ได้ไปอยู่นู่นเลยนะครับลุงแกไปไปมามา
ใช่ใช่ ไปไปมามาอยู่
ใช่ครับนะครับนี่ก็ลุงแกก็ยังอยู่ตรงนี้นะไปไปมามา
เราก็อยู่นี่เราก็จะคือเราก็ดูแลตรงนี้ทั้งหมดถูกไหมล่ะ
เออครับ
กลางคืนผมก็เดินไปนู่นเดินกันประมาณ4-5
เขาเว
ทุ่มผมก็เดิน
เขาเวพี่แดงเขาเวนะคืนกับพี่
ใช่ไหม
ตรวจการตรวจการ
ต่อ ตรวจการแทนผมนะพี่
ใช่ผมก็ ดูว่าความเรียบร้อยโอเคนะแล้วก็กลับมา
อืม
เออ
นอนแค่นี้เอง
เออครับ
ก็คือเป็นหูเป็นตาใช่ไหมล่ะ
ครับ
เราก็ยังอยู่ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ดูว่าตรงนี้มันมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง
ผมอะ เคยจะอยากมานอนตรงนี้
ครับ
อืม
ผมมันนอนได้แ
อืม
อืม
ต่แฟนผมมันติดแอร์
น่ะ
อ๋อครับ
ใช่ไหม
แต่ผมมาชอบแบบนี้ธรรมชาติ
ใช่
ครับ
ผมชอบแบบนี้
ผมอะเออผมชอบแบบนี้
แบบ ฝรั่งยังชอบเลยเนาะ
ใช่ฝรั่งร้องว้าวอ่ะมาเนี่ย
เขาชอบเลยเขาบอกโอ้โหมัน มันใช่มันธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติสุด
อ่า
ใช่ครับพี่
ๆเราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายมาทำกินก็ทำกินกันไป
ใช่ครับ ใช่ ใช่มีแล้วกินไปย่างไก่ย่างหมู
แล้วก็พอ มืดหรือย่างไก่หมูมืดแล้วอ่ะนอน
นอน
อืม
แล้วดึกๆคืนก็ไม่มียุงไม่มีกลางมุ้งมุ้งก็มีแต่ไม่กลาง
ใช่ อากาศเย็นด้วยนะ
เย็นหนาวหนาว
อากาศเย็นไม่ต้องติดแอร์เลย
อากาศเย็น
เย็นเย็น
เย็น
ใช่
แค่พัดลมอย่างเดียวมันหนาวแล้ว
ธรรมชาติ
หนาวแล้วพัดลมเดียวก็หนาวแล้ว
หนาวแล้ว ใช่ผมพัดนี่ผมไม่ได้พัดใส่ตัวนะผมพัดใส่ขาช่วงข้างล่างเลย
ข้างล่างไปเลยใช่ไหม
ใช่มันเย็น
มันจะเย็นขึ้นมาเลย
มันใช่ใช่มันเย็นขึ้นมา
มันเย็นขึ้นมาเลยไม่ต้องใช้แอร์
เพราะว่าไอ้พวกนี้มันโฟอยู่แล้วนะ
เออครับ
อากาศมันโฟรอบตัวอยู่แล้ว
เออคืนละเท่าไหร่พี่แดง
350
โอ้โห FC คืนละ350แต่ไม่มีพัดลมนะครับแต่ว่า
มีพัดลมมันมีพัดลมทุก
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แต่ไม่มี
มีพัดลม
ไม่มีแอร์แค่
แอร์
ไม่มี
นั้นเอง
เออแต่ว่ามีพัดลมแต่ที่เนี้ยกลางคืนไม่ต้องใช้พัดลมหรอก
ไม่ต้อง
ครับ
โอ้ยนอนขดอย่างกับกุ้ง
หนาวหนาวหนาวยิ่งหน้าหนาวไม่ต้องถามเลยต้องมาทำแคมปิ้งแล้วก็มานั่งผิงไฟกันแบบ
อากาศดีครับ เดี๋ยว วันไหนผมจะยืมสถานที่มานั่งกินกับยายรอง
เนี่ย ได้ ผมก็
<laughs> ซื้อไก่บ้านมาทำอะไร
ป้า
ครับ
กินกันนะไก่บ้านหรืออะไร
ครับ
ผมก็ป้าจำลองเนี่ยผมมานั่งกินบางทีก็เอาปลามาย่างปลามาเผาก็นั่ง
มาทำใหญ่ อ่า
อืม
กินร้องเพลงกันไปอะไรกันไป
ครับ ครับ
เห็นไหม FC ก็มาดูกันโหใช่ไหม
อืม ใช่ผมเห็นยายรองไลฟ์อยู่นะผมเข้ามาดูยออุ้ยมันมีตรงนี้ด้วยเหรอผมไม่เห็นไงผมเพิ่งเห็นนี่ไง
ก็นั่งคุยกันอะไรกันอย่างเงี้ย
ก็ FC นะครับพี่แดงยืนยันแล้วครับพี่แดงยังปักหลักอยู่ตรงนี้นะครับ
ยังไม่ย้ายง่ายเพราะว่า
นะครับ นะครับ
เราสถานการณ์เราไม่มีความแน่นอน
ใช่ครับ
เพราะว่าขนาดนี้เขาว่าแน่นอนยังไม่แน่นอนเราจะไปมั่นใจอะไรได้ใช่ไหมเราต้องดูยาวๆไง
ใช่ ครับ ครับ
ว่าจะมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า
ครับ
มีปัญหาอะไรไหม
โอ้ นี่ครับพี่แดง
มีเยอะแยะ
พี่แดงทำข้าวทานได้ฟรีนะครับ
ไอ้แดงยังตั้งฐานทัพ ที่มั่นอยู่ที่นี่
ใช่ ฐานทัพอยู่ที่นี่ครับไม่มีไปไหนแล้วครับพี่แดงบอกลงทุนไปเยอะแล้วอะ
ยัง ลงทุนไปเยอะแล้ว
กองอำนวยการยังอยู่นี่
<laughs> ใช่ครับ
นี่
ลุงแกก็อยู่นี่แหละแกก็ไปไปมามา
ครับ
เวลาไปขึ้นศาลแกก็จะมานอนที่นี่
ไม่มีอะไร มันก็ต้องมันตั้งต้นที่นี่แหละเราไปตั้งต้นที่นู่นก็โอ้
ครับ
โอ้โห
โหอย่างไกล
มันไกลเลยอ่ะ
350 โลอย่างเงี้ยตัวประมาณเหนียวตาย200-300
130 โล
เออ
130 โล
อ่า
ไปกลับก็260อ่ะ
ว่าใช่เดี๋ยวเราจะไปเพื่ออะไรลูกอยู่ประมาณนี้ก็เป็นร้อยแล้วจากนี่ไปเป็นร้อยอีกเป็นไงโอ้โห
<laughs> เปิดใจลุงแดงนะ FC นะครับเนาะ FC ท่านก็คุยกับลุงแดงลุงแดงทำข้าวกินครับใครจะมาพักยังมี
ไกลไกล
FC ครับคือ350 บาทถูกถูกมากๆเลยอะแล้วก็อากาศมันได้มันอยู่กลางทุ่งกลางเขาแบบบรรยากาศมันดีสวนยางอยู่ในป่า
อยู่ในป่ายางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใครจะมาตั้งแคมป์มาอะไรได้หมดเลย FC
คน ได้ ทำแคมปิ้งกินอะไรเงี้ย
แล้วก็ปิ้งอะไรกันได้หมดเลยฟรีนะ
ผมก็
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ
ครับประมาณ
บางที FC มาใช่ไหมเราก็ไปรับที่บขสบางทีเนี่ย
จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกับ
ไปรับเสร็จแล้วก็มา
อ่า
TC Channel ด้วยครับ
นั่งมากินกันทำกินกันทุกครั้ง